Topic วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ สถานการณ์โควิดนะครับ คือ พูดตามตรงเนาะ ว่า สถานการณ์มันแย่ลงแย่ลงขึ้นทุกวันนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอลองฟังเสียงไมค์ตัวเองก่อนนะ แป๊บนึงนะ นี่นะ เสียงอาจจะเอ็กโคนิดนึงนะ นะครับ คือ พูดตามตรงเนาะ ว่า โอเค เสียง เสียงเข้าแหละ ก็อันนี้ก็ลองเทสไลฟ์ด้วย iPad นะครับ แล้วก็ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็คือ วันนี้ดูใน Twitter แล้วก็ดูใน Facebook นะครับ มีน้องที่ เพิ่งเสีย คุณพ่อ ไม่ใช่สิ เพิ่งเสียคุณแม่ อายุแค่เก้าขวบกับเจ็ดขวบ คือ แม่ทำอาชีพนวดนะฮะ อยู่ที่บ้าน แล้วก็ เอ่อ ป่วยมา สองสาม วันแล้ว เท่าที่ดูนะ แล้ว มีลูกสองคน เก้าขวบกับเจ็ดขวบ นอนอยู่ด้วยกัน เช้ามา ไม่สิ ก่อนนอนเห็นน้องเล่าว่า เออ พรุ่งนี้เรา แม่ แม่ก็ยังคิดว่าแม่จะน่าจะ ยังมีชีวิตอะไรเงี้ย ก็ยังพูดให้กำลังใจกัน เช้ามาแม่ก็ ก็เสีย แล้วก็มูลนิธิปอเต็กตึ๊งเนี่ยก็มาเก็บ ร่างกายไป แล้วก็ตรวจว่า เออ บ้านเนี้ยเป็นโควิดหรือเปล่า ก็ปรากฏว่า ก็เป็นโควิด แล้วก็ คุณแม่ก็เสียด้วย เอ่อ โรคโควิดอะ อายุแค่ สี่สิบสี่ เอง อืม ยังเลี้ยงลูกอยู่เลย คือณวันนี้เนี่ยก็ผ่านกลางปีไปแล้ว ก็ใกล้จะหมดเดือนเจ็ดไปแล้ว เราอยู่กับสถานการณ์โควิดมาตั้งแต่ ปลายปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนั้น เอ่อ ท่านท่านนายๆทั้งหลายเนาะ ก็บอกว่า เออ ก็แค่โรคหวัด อืม จ้ะ แล้วพอ สองพันยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ กุมภา มีนาเริ่มแล้ว เชื้อ เชื้อโควิดเริ่มเข้ามาในประเทศเรานะ สองพันยี่สิบ แล้วก็มีมาตรการเยอะแยะเลย นู่นนี่นั่น แจกเงิน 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 ก็แจกกันไม่บรรยักบรรยังเลยฮะ ก็อย่างที่เห็น แล้วผมก็ได้ ได้ส่วนนั้นก็ยอมรับว่าได้ ได้เงินก็ต้องเอามาใช้ ทีนี้เนี่ย ผมไม่รู้นะ การบริหารประเทศในระดับที่มันสูงสุดที่สุดแล้ว มันควรจะบูรณาการที่มันดีกว่านี้ การตัดสินใจที่เฉียบขาดแบบ ที่มันไม่ ไม่ได้บอกว่ามัน มันควรจะต้องไปศึกษาให้ดีอ่ะ ควรเป็นผู้เชี่ยวชาญ เออ เออ วางแผนจัดการบริหารจัดการให้มันดีกว่านี้ เออ ก็ผ่านไปหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว เนี่ย เดือนนี้เดือนเจ็ด แล้วในเดือน เดือน เดือนหก มิถุนาถึงกรกฎาคมเนี่ย ก็ยอดก็สูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ สิบห้า วันของเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ยอดติดเชื้อวันละเป็นร้อย ไม่ใช่ ยอดคนตายวันละเป็นร้อย ติดเชื้อเนี่ยเป็นหมื่น หมื่นห้า ก็พอดูข่าวแล้วก็ ก็ ก็ ผมว่าทุกคนเนี่ยมันเจอสถานการณ์ที่มันแบบ มันแย่ แล้ว คือเรา เราควรจะมี มี มีผู้บริหารงานที่มันดีกว่าที่มันมานั่งแจกเงินหาเสียงตัวเอง เข้าหาตัวเองหรือเปล่า คือถ้ากลางปีที่แล้วเนี่ย มิถุนาเนี่ยมันก็ เอ้ย ติดเชื้อมาเรื่อยๆ ถ้าเราตรวจแบบ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือตรวจที่มันจริงจังกว่านี้ เราอาจจะได้เห็นเลขตัวเลขตรงนั้น มันจะสูงขึ้นไปก็ได้นะ แต่ก็อย่างที่ ที่เราเห็นเนาะ มันมีแอปต่างๆ ตรวจนู่นตรวจนี่ ก็สบคเข้ามาควบคุม กระทรวงเข้ามา กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาควบคุมว่า เฮ้ย ตรวจ ตรวจพบแล้วก็อย่าเพิ่งเอาเข้าสู่ระบบ ซึ่งข้อมูลความเป็นจริงมันไม่ใช่อ่ะ ก็เลยแบบ ถ้าจำไม่ผิดหมอชนะหรืออะไรสักอย่าง แอปนั้นก็เป็นดราม่ากันมาเนาะ ก็ ทีม develop ที่เขาทำให้ฟรีเขาบอกอ้าวไปบริหารจัดการเองเลยกันเรื่องของมึง แล้วเนี่ย จนมาถึง กลางปีเนี่ยก็ชัดเจนขึ้นเพราะว่า เอ่อ ผมว่ามันทุกโรงพยาบาลก็มีเครื่องไม้เครื่องมือตรวจที่ดีแล้วก็ค่าตรวจก็ไม่ถูก สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย แล้วนะวันนี้เดือนเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่สองพันยี่สิบเอ็ดคศสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ ก็ เราก็ มีที่ตรวจโควิดกันแล้ว อ่าตัวนั้นก็ได้รับรองเอ่อ จากอย.หรืออะไรไม่แน่ใจผมไม่ค่อยอยากจะเชื่ออย.หรือกระทรวงสาธารณสุขแล้วอะดูแล้วแบบ แต่ละคนนี่ดูเอาง่ายผู้บริหารงานข้างบนอนุทินอะ อันนี้พูดตามตรงนะคือถ้าไม่ไหวก็ออกไปเถอะ เอาจากสามเหลี่ยมข้างบนอะถ้าเรามีผู้นำดีอะจากข้างบนอะที่เขางานสายตรงมา มันก็น่าจะดีกว่านี้ เนาะไม่ใช่เชียร์แต่ วัคซีน ที่มันด้อยด้อยคุณภาพถ้าด้อยคุณภาพ แล้วถ้าคุณยังเชียร์กันอยู่อะ เอาให้นายพล นายพันไหมอะ หรือแบบสว ฉีดสักคนละสี่เข็มไปเลย หรือเอ่ออะไรอะ ศาลรัฐธรรมนูญกกต.หรือหน่วยงานอิสระทั้งหลายที่แหละที่เขาเลือกมาเนี่ย ฉีดเลยคนละสี่เข็มโปรโมชั่นฉีดให้เยอะๆ ภูมิคุ้มกันจะได้ดีไม่ต้อง เอ่อฉีดข้ามไปมาไม่ต้อง อืม เชียร์เหลือเกินซิโนแวคทุกวันนี้มันหยุดอะไรอะไรได้ไหมอ่ะ <sighs> ก็ ไลฟ์เนี่ยก็บอกตรงเอาไว้ ดูในอนาคตฮะ ว่า เนี่ยผ่านมาปีกว่าสองปีแล้วเราต้องเจอเรื่องเศร้าอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ เรา เห็นคนตายข้างถนนริมถนนพ่อแม่ ที่เรารัก จะไปอย่างรวดเร็วเหรอ หรือแม้กระทั่งตัวอย่างที่เด็กสองคนนั้นต้องกำพร้าเพราะว่า ด้วยการบริหารงานที่ห่วยเอาวัคซีนที่ห่วยห่วยเอาเข้ามา โรงพยาบาลก็จะไม่ไหว แล้วคน อะไร ที่เป็นด่านหน้าทางการแพทย์ ก็ไม่รู้จะได้ฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือไม่เปิดเผยด้วยว่าใครจะได้ฉีดบ้าง คือจริงๆเข้ามาหนึ่งล้านห้าแสนโดสที่ทางอเมริกาเขาให้มา ก็ให้ ด่านหน้าฉีดทั้งหมดเลย คุณจะไปกักทำไมอ่ะ คุณจะไปให้ใครอ่ะ ให้นายนายเหรอ ให้นายพลเหรอ หรือให้สว ให้กกต ให้สตง หรือให้ศาลรัฐธรรมนูญ ได้เหรอ เอาจริงๆได้เหรอ พวกท่านก็มีเงินก็บินไปฉีดที่อเมริกาสิ มาเบียดเบียนภาษีกันตรงนี้ทำไมอ่ะ อันนี้คือแบบ พูดจากใจประชาชนคนหนึ่งเลยนะ ที่แบบ ปกบอกตรงๆที่แบบ มันเห็น เห็นแบบเห็นทั้งหมดอ่ะ ผมก็รู้ว่าพวกคุณมาจากอะไรอ่ะ มันก็เห็นชัดอ่ะ คุณจะมาอ้างว่า โอ๊ยได้เลือกตั้งนู่นนี่นั่น ไม่ก่อนเลือกตั้งคุณก็ถูกเลือกมาอยู่แล้ว อืม คุณไม่ต้องมาแถหรอก คุณแถไปก็เหมือนเดิม หลักฐานมันก็มี เออ หาได้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมด มีตาคุดด้วย มาจากใครอะไรยังไง ผมไม่ต้องไปจังต้องหาหลักฐานมาแปะในไลฟ์นี้ด้วย คือ search หาใน Google ก็มี คุณคิดว่ามันจะเหมือนสมัยก่อนเหรอ ที่ปิดหูปิดตานู่นนี่นั่น มันมีมีแล้ว นี่มันยุคอะไรแล้ว ข้อมูลมันอยู่ในคลาวด์ ถ้าแน่จริงคุณปิด นี่ดิ ปิดอินเทอร์เน็ตทั่วประทั่วประเทศ รับรอง คนหาข้อมูลไม่ได้ คนก็โง่ไป ก็เหมือนที่คุณพยายามกล่อมมา เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีอ่ะ คือกล่อมด้วยอะไร วิทยุทหาร โทร โทรทัศน์ของทหาร หนังสือพิมพ์ก็สามารถที่จะควบคุมได้ เออ ก็ รู้สึกแบบ อืม เรา เราโชคดีที่เกิดในยุคที่มีอินเทอร์เน็ต หรือการสื่อสารที่มันเข้าถึง แล้วก็โชคดีที่ สมัย อันนี้พูดตามตรง วันนี้วันเกิด เอ่อ โทนี่ด้วย คือถ้าตอนนั้นน่ะ เขาไม่เอาการสื่อสารที่เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ออกมาประมูลน่ะ เป็น ดี แท็ก เป็น เอ เอส เป็น True เป็น Orange สมัยก่อนเป็น Orange เอาออกมาประมูลน่ะ ทุกวันนี้อ่ะ เราอาจจะถูกควบคุมเหมือนสื่อเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วก็ได้นะ ที่แบบ โอ้ยปูมา เรื่อยๆ ฟังหนังวนทางฟังภาพวนอยู่อย่างนั้นน่ะ วิทยุก็กล่อมกล่อมกล่อมเรา จนหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่า มันอยู่ในเส้นเลือดเลย คือแบบ ใช่เหรอวะ อันนี้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะว่ามันจะเข้าเส้นเลือดแค่ไหนแต่สำหรับผมนะ ผมเลิกแล้ว ผมเข้าใจโลกขึ้นเยอะเลยโลกมันเปิดกระทัดขึ้นเยอะเลย รู้เลยว่าแบบเออ คนที่เป็นเจ้าของประเทศจริงๆคือคนที่ เสียภาษี ให้กับประเทศนี้ นะครับ ทุกคน ทุกคนเลย อืมไม่ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีคนนักการเมืองเลวหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนคือเจ้าของประเทศ ไม่มีใครเป็นเจ้าของประเทศมาจากอดีตกาลไม่มี อืม คือสมัยก่อนก็ ภาษีพวก ไพร่พวกตังขอบอืมพูดตามตรง ก็เสียเสียไปแล้วใครเอาไปใช้ก็คิดดูแล้วกัน อืม อย่ามาทวงบุญคุณนู่นเนี่ยไม่มีหรอกบุญคุณมันมาจากพวกไพร่เนี่ยพวกทาส อืม พวกเนี่ยประชาชนเนี่ยตาดำๆอย่างพวกเรา เออ ก็อันนี้ก็ มาบ่นๆนะฮะเป็นบันทึกเอาไว้ เอ่อ ปีหน้าสองพัน ยี่สิบสองถ้า ไม่ติดโควิดไปก่อน หรือยัง ยังมีชีวิตอยู่ก็อาจจะได้ ทำ YouTube อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็พยายามหาวัคซีนวัคซีนมามาฉีดเนาะแล้วก็รักษาสุขภาพ ร่างกายให้แข็งแรง อย่าเป็นโรคป่วยอะไรเงี้ย ผมขอให้ทุกคนปลอดภัยฮะเข้าบ้านก็ ฉีด เอ่อแอลกอฮอล์ทั้งตัวเลยก็ได้แล้วก็ล้างมือแล้วก็ที่เน้นย้ำนะ คืออย่า อย่ากินอาหารนอกบ้าน อย่ากินน้ำนอกบ้าน เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเปิดแมสเท่านั้นแหละ โอ้คุณเสี่ยงต่อ ต่อโควิดมากๆเพราะตอนนี้คือแบบ สายพันธุ์อินเดียมันแบบ ที่สุดของที่สุดแหละเดินผ่านก็ติดแล้วอย่างผมเนี่ยใส่แว่นตาเนี่ยผมก็ยังช่วยได้กรองได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าละอองมันเข้ามา มันเข้าสู่ตาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันผมก็มโนไปเรื่อยเปื่อยแหละแต่ผมก็กลัว ผมใส่แมสเวลาผมไปผมใส่หมวกกลับบ้านมาอาบน้ำอะไรเงี้ย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ครับเราก็มีผู้นำประเทศแบบนี้แหละ เราก็ต้องอดทนกันไป และเราก็ช่วยเหลือกันไป เหมือนหมอแลบ หมอแพนด้า หรือหน่วยงานที่อิสระที่เป็นของเอกชนจริงๆ เอกชนต้องช่วยเอกชนอ่ะ เออ เหมือนไดอาน่า ไดอาน่าเงี้ย อืม หรือคุณสาวสรยุทธเงี้ย ก็ ก็ ไม่ไหว ดูแต่ละอันแล้วแบบเศร้า วันนี้ก็มาไลฟ์ประมาณนี้ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามคลิปวิดีโอของผมไปแล้วกันเนาะ ถ้าได้ฉีดวัคซีนแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการไปท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆเพิ่มเติม แล้วก็ เอ่อ ช่องผมก็มีสปอนเซอร์นะ คาดีดีก็ไปติดตามซะ เขาก็มีช่องของเขา เสิร์ชคำว่าคาดีดีก็เจอ คาเติม S นะ แล้วก็ตัว D สองตัวนะครับ ใน Facebook ก็มีนะครับ เอ่อ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากแชทอะไรเงี้ย ก็คุยกันผ่าน เอ่อ Facebook Page มัน มันเร็วกว่า ถ้าใน YouTube มันไม่มีแบบ Inbox นะฮะ อ่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ฮะ สวัสดีครับไหนนะ ตึ๊ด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  เช็ค ตึ๊ดตึ๊ด อืม แล้วผมจะ stop stop มันยังไงวะเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ อ้าว เฮ้ stop มันยังไงเนี่ย ในนี้มัน save ให้ไหม อ๋อ